เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับ map The Forge อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีอัปเดตใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับมีการอัปเดตใหม่มานะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะพาไปดูในส่วนของทางด้านชุดเกราะอันใหม่ก่อนนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นชุดเกราะเลเว่นนะครับเราต้องมาทำ quest อีกาซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับนี่ก็จะมีชุดเกราะนะครับแล้วก็จะมีหมวกครับแล้วก็จะมีกางเกงใหม่นะครับที่เข้ามานะครับซึ่งเราต้องทำ quest เพื่อที่จะปลดล็อกก่อนนะครับ quest อีกาที่ผมบอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปครับท่านผู้ชมวิ่งมาทางด้านของไอ้เจ้าถ้ำแมงมุมตรงนี้ครับแล้วจากนั้นนะครับให้เราเลี้ยวขวาตรงนี้ไปนะครับเราก็จะเจอกับเต็นท์ที่มันเหมือนมีคนตั้งแคมป์อยู่นะครับแล้วไอ้ตรงที่มันมีดาบตรงนี้นะครับจะมีอีกาอยู่นั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำก็จะเห็นอีกาตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยมารับ quest ตรงนี้ quest แรกนะครับมันก็จะเป็น quest ที่ให้เรากำจัดแมงมุมในถ้ำคริสตัลนะครับ5ตัวนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นให้เราขุดไอ้เจ้าหินก้อนกรวดก้อนเล็กอะในถ้ำ10ก้อนนะครับแล้วก็หาไอ้เจ้า Netherite นะครับไปส่งเขานะครับ Netherite ก็จะเป็นไอ้ก้อนแหลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทำ quest ให้ครบแล้วก็เอามาส่งอีกาตัวนี้ครับแล้วจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราส่งเจ้าอีกาตัวเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับเราส่ง quest ไปแล้วเนี่ยอีกาตัวเมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะมาโผล่ตรงทางด้านหน้าถ้ำตรงนี้แทนนะครับมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับให้คุณผู้ชมก็เดินตามมาตรงนี้ครับแล้วก็มารับ quest อีกาต่อครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยกำจัดแมงมุมที่มันเป็นตัวเพชรนะครับที่อยู่ในถ้ำแมงมุมข้างล่างนะแมงมุมหิมะนะครับแล้วก็จะเป็นแมงมุมที่มันจะเป็นแมงมุมตัวแม่ตัวใหญ่นะครับแล้วก็หาแร่ snow white ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมาส่ง quest อีกานะครับก่อนที่เราจะเข้าถ้ำเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้เจ้าอีกาตัวนู้นนะครับที่เราทำตัวแรกนะครับมันใช่เราเนี่ย craft หมวกอันใหม่ได้นั่นเองครับก็คือหมวกอีกานะครับที่มันจะเป็น1:8เนี่ยคุณผู้ชมเห็นป่ะ Raven Helmet มันก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับแล้วไอ้เจ้าตัวอีกาหน้าประตูที่เราทำ quest เนี่ยมันก็จะได้ตัว Raven ที่มันเป็นเกราะมานะครับก็จะเป็นหมวกกับเกราะนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราทำมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอีกาเนี่ยก็จะให้กุญแจเรามาใช่ไหมครับเราก็ใช้กุญแจเนี่ยเปิดประตูเข้าไปเลยครับมันก็จะเป็นถ้ำอันใหม่นะครับก็คือในถ้ำเนี้ยผมจะบอกคร่าวๆว่ามันจะมีหินแบบเนี้ยหินคริสตัลที่มันคล้ายๆคริสตัลข้างบนนะครับมันจะมีอยู่3อย่างนะครับมันก็คือคริสตัลเล็กอันนี้นะครับคริสตัลเล็กแล้วก็คริสตัลกลางนะครับแล้วก็เจ้าคริสตัลใหญ่หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหินก้อนนี้ครับซึ่งเป็นหินที่มันจะขุดแร่ที่เราจะต้องใช้ใน quest นะครับมันก็จะอารมณ์เหมือนไอ้เจ้าคริสตัลลอยที่มันอยู่ข้างบนนั่นเองครับมันก็จะหาค่อนข้างที่จะยากมากนั่นเองครับแล้วผมจะบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่าในถ้ำนี้นะครับมันมีหินก้อนใหม่มาแบบนี้ใช่ไหมครับสังเกตตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเอา pickaxe เนี่ยมาลองขุดนะครับเขาจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยหินก้อนเล็กสุดเนี่ยคือต้อง damage 420 นะครับถึงจะขุดได้นะครับซึ่งไอ้ damage ตรงเนี้ยมันก็จะไปตรงกับคริสตัลกลางอ่ะที่อยู่ข้างบนนะครับผมจะบอกอย่างนี้กันอ่ะอันนี้จะเป็นคริสตัลแดงแล้วกันอ่ะคริสตัลแดงกลางอ่ะไอ้เจ้าคริสตัลแดงกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขุดปุ๊บมันจะบอกว่า damage 550 ซึ่งมันก็จะเข้ากับไอ้ตัวคริสตัลอันใหญ่ครับที่มันอยู่ข้างบนครับธรรมดาครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นคริสตัลแดงใหญ่อันนี้ครับมันจะต้องใช้ที่ขุด damage 650 ขุดครับมันจะมากกว่าเจ้าคริสตัลธรรมดาที่อยู่ข้างบนเลยครับที่มันเป็นไซส์ใหญ่สุดเนี่ยมันจะใช้ที่ขุด damage เยอะกว่าแล้วซึ่ง damage ตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่า 650 ใช่ไหมครับมันจะไปตรงกับไอ้เจ้าที่ขุด2ล้านนะครับถ้าเกิดว่าใครมีที่ขุดล้านเดียวที่ซื้อจากเกาะข้างหน้าเนี่ยครับมันจะเข้ามาแล้วขุดไอ้เจ้าหินก้อนใหญ่พวกนี้ไม่ได้นะครับแล้วยังไม่หมดมันจะมีไอ้ก้อนนี้อีกนะครับคุณผู้ชมก็ใช้ damage 650 เหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมี pickaxe 2ล้านนะที่เคยซื้อมาก็จะขุดหินก้อนนี้ได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็จะต้องไปหา pickaxe อันใหม่มานั่นเองนะครับเพราะว่า มันต้องการ damage ที่เยอะมากเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยครับเดินตรงเข้ามาให้คุณผู้ชมนะครับเดินมาทางขวานี่ครับมันจะมีพุ่มไม้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยใกล้ๆไอ้ตัวเนี้ยมันมีพุ่มไม้ตรงนี้ครับให้คุณผู้ชมครับเดินทะลุเข้าไปเลยครับมันจะเป็นห้องลับนั่นเองครับแล้วผมติดอะไรเนี่ย <laughs> โอเคมันจะเป็นห้องลับตรงนี้นั่นเองนะครับเดินเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมครับเดินตรงต่อไปเรื่อยนะครับมันก็จะมีเจ้าอีกานะครับที่ย้ายมาอยู่ข้างในถ้ำไปที่เรียบร้อยครับถ้าเกิดว่าเรารับ quest อีกาตัวนี้มาเนี่ยมันจะทางซ้ายมือเนี่ยมันจะขึ้นบอกเนี่ยเจ้าไอตัว Demonic Spider นะครับก็จะตัวแมงมุมที่มันเป็น size mini นะครับ mini Demonic Spider ครับ25 ตัวครับตัวเล็กสุดนะครับแล้วก็แมงมุมตัวแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ10 ตัวนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าแมงมุมนะครับที่เป็นบอสนะครับก็ไปทำ quest ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยเอาไอ้ตัวแร่ใหม่นะครับมันจะเป็นไอ้แร่นี้นะคือผมยังหาไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าตอนตัดต่อผมหารูปได้ผมก็จะขึ้นรูปให้คุณผู้ชมดูนะครับซึ่งไอ้หิน Storage Heart ใน quest เราเนี่ยมันก็จะ drop จากหินก้อนนี้เท่านั้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมมาขุดนะครับซึ่งผมก็ขุดมันทั้งวันแล้วก็ยังไม่เจอเลยนะครับก็คิดว่าจะเจอในคลิปนี้แต่ก็ยังไม่เจอมันเจอยากมากเลยเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น1ใน 50,000 กว่าๆมั้งครับแล้วต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ห้องเดิมใช่ไหมไอ้ห้องอีกาเนี่ยเราเดินต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามานะครับเราจะไม่สามารถซื้อที่ขุดอันใหม่อันนี้ได้นะครับเราจะต้องมาทำ quest ของไอ้เจ้าตัวเหมือนเป็นแก๊งหน้ากากอีกานะครับที่ยืนอยู่ 3 ตัวตรงนี้นะครับซึ่งก็จะให้ quest แตกต่างกันนะครับ quest ที่เขาจะให้เราเนี่ยคือมันจะเป็น item ใหม่ที่มันเพิ่ง drop เข้ามานะครับมันจะเป็น item ที่มันจะเป็นหัวใจนะครับของ3 monster นะครับซึ่งเราจะต้องรับไล่จากขวาไปซ้ายนะครับตัวแรกเนี่ยเรารับจากไอ้เจ้าตัวนี้นะครับตัวขวาสุดนะครับก็ใช่เรานะครับไปหาหัวใจของแมงมุมที่มันเป็นบอสในแมงมุมหิมะนะครับที่มันจะเป็นบอสตัวใหญ่สุดนะครับเราก็ไปสู้กับมันนะครับแล้วมันจะ drop เจ้าตัวหัวใจมานะครับตีจนกว่ามันจะ drop ครับซึ่งมันก็หาไม่ยากนะครับตัวต่อมาเนี่ยมันจะเป็น quest ของตัวตรงกลางนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยหาหัวใจของเยตินะครับเยติเนี่ยมันก็จะอยู่ใน map ข้างบนนะครับไอ้ทำออกนะครับมันก็จะตีไม่ยากเหมือนกันครับมันก็จะตีตีไปเดี๋ยวมันก็จะ drop เป็นหัวใจออกมานะครับอันสุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะยากสำหรับบางคนหน่อยนะครับซึ่งมันคือหัวใจจากบอสนะครับบอสที่อยู่ข้างบนนะครับที่มันจะออกทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ไปตีมาแล้วก็ลุ้นให้มันจะ drop หัวใจนะครับถ้ามันไม่ drop ก็รออีกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop หัวใจนั่นเองนะครับก็จะยากหน่อยครับตรงนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับส่วนผมเนี่ยผมลงไปทีเดียวมันก็ drop นะบางคนก็ลง3ทีไม่ drop ก็มีนะครับก็อยู่ที่ดวงคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราทำ quest ไอ้เจ้าแก๊งอีกาบอยแบนด์3ตัวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ที่ขุดเนี่ยมันก็จะเปิดให้เราซื้อนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครมีอาชีพกอบบินเนี่ยก็มาซื้อนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจาก2,750,000เนี่ยมันจะเหลือ2,400,000นะครับก็ถูกลงไปเยอะเลยนะครับซึ่งพลังในการขุดเขาเนี่ยอยู่ที่750นะครับก็จะเยอะกว่าไอ้ที่ขุด2ล้านมา100นะครับแล้วก็จะมีความเร็วในการขุดเนี่ยบวก10แต่ว่าจะมีโชคเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยครับเป็น78เลยแล้วก็ slot roll เนี่ยใส่ได้4สล็อตเหมือนเดิมครับเป็น pickaxe tier 2นั่นเองนะครับซึ่ง pickaxe ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยคุณผู้ชมเห็นป่ะมันจะมีแสงแบบเหมือนออกมาจากปากก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนมังกรพ่นไฟแล้วก็จะมีตรงคุณผู้ชมเห็นป่ะตรงคอผมเห็นป่ะตรงที่ด้ามจับเนี่ยมันจะมีอักขระ rune ปิ๊บปั๊บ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 ไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครปรับต่ำก็จะไปเจอครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ออร่านะครับตรง ปลายด้ามเคียวนะครับคือมันจะเป็นเหมือนเคียวมากกว่าที่ขุดแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่ามันก็คือที่ขุดนั่นเองนะครับตอนเราขุดก็จะแบบเป็นลักษณะประมาณนี้นะมันก็จะไม่ได้มีแสงอะไรเยอะเนี่ยเวลาวิ่งมันก็จะไม่ได้มีแสงเหมือนไอ้นี่นะไอ้ pickaxe Demonic แอบเสียดายอยู่ว่ามันน่าจะมีแบบแสงเหมือน pickaxe Demonic หน่อยมันจะได้แบบมีความเท่นะครับส่วนตัวผมคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีที่ขุดมาใหม่นะครับเกาะนี้นะเพราะว่ามันยังมีเกาะไอ้เจ้าตรงนู้นนะที่มันจะเป็นเกาะลอยอยู่นะครับที่มันยังไม่เปิดอ่ะเข้าไปแล้วมันจะเด้งกลับมาตรงนี้นะครับมันก็น่าจะมีที่ขุดอันใหม่มาแล้วก็มี monster ใหม่อีกนะครับแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมที่ผู้พัฒนาเขาอัปเดตมาแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเรานั่นเองนะครับให้คุณผู้ชมนะวิ่งมาตรงหน้าถ้ำเหมือนเดิมนะครับเจ้าหน้าถ้ำแมงมุมน้ำแข็งตรงนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเห็นตั้งแต่ไอ้นี่แล้วตอนที่มันมีแบบเข้ามาแล้วมันเห็นเป็นรูโล่งๆไงแต่ตอนเนี้ยมันกลับมาแล้วครับมันเป็นเจ้าตัว Goblin Lord นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับทำไอ้เจ้า quest Goblin Lord ในคลิปหน้าๆนะครับแต่ผมจะสอนแบบละเอียดเลยเพราะว่าแถวๆนี้เนี่ยมันจะมี quest ลับอยู่นะครับคือ quest ไอ้เจ้าแมวตัวนี้นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมทำในคลิปหน้าๆนะครับคลิปนี้ผมจะมาสรุปแบบว่าเหมือนเป็นพวกแค่อัปเดตให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของทางด้านโค้ดใหม่เข้ามานะครับก็คือ RAVEN นะครับเป็นโค้ดใหม่นะครับถ้าใส่ไปแล้วก็จะได้เจ้าแต้ม quest ซานต้านะครับ100นะครับแล้วก็จะได้ reroll การสุ่มของอาชีพเนี่ยมาอีก5นั่นเองนะครับก็ให้คุณผู้ชมไปลองสุ่มกันนะครับก็ใครสุ่มได้อะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสุ่มได้อะไรกันบ้างไหมไอ้ quest ที่มันแจก10 reroll ผมก็สุ่มได้ demon มาก็งงมากเลยแบบอะไรสุ่มยังไม่ถึง10 ครั้งเลยได้ demon มาแล้ว <laughs> ดวงก็ดีเลยแบบเวล30ผมก็ได้ angel มาใช้แล้วแล้วแบบไอตอนเกาะใหม่มาปุ๊บแล้วผมไปใส่โค้ดใช่ไหมผมก็ได้ demon มาอีกอะโอ้โหผมโคตรโชคดีเลยแต่ว่าอยากได้อันนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชมไออาชีพไอ้ 0.1% เนี่ยครับก็อยากได้เหมือนกันนะไอเทวทูตเนี่ยที่แบบมันมีอาชีพเดียวอ่ะมันก็เหมือนเล่นนางฟ้าแล้วก็เล่นปีศาจรวมกันแบบเวอร์ชันอัปเกรดที่มันเก่งกว่าเดิมแล้วอ่ะอัปเดตใหม่ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็จะมีชุดเกราะใหม่นะครับที่ผมอธิบายไปนะครับแล้วก็จะมี quest อีกานะครับแล้วก็เปิดถ้ำใหม่ข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีพวกหัวใจของบอสนะครับ drop มานะครับแล้วก็จะมีแร่ใหม่นี่เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับแร่ก็จะมีประมาณนี้ที่ผมหามาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแร่ที่แบบว่าผมยังหาไม่ได้นะครับไม่รู้ว่ามันขุดจากหินก้อนไหนนะแต่ว่าผมเห็นหน้าตามาแหละแล้วก็จะมีไอ้แร่เนี่ยผมไปขุดแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วน่าจะดวงดีนะครับซึ่งความสามารถแร่ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณผู้ชมแบบละเอียดในคลิปหน้านะครับก็จะบอกพร้อมกับไอ้เจ้าตัวหัวใจของไอ้บอสที่มัน drop ด้วยนะครับว่ามันมีความสามารถยังไงนะครับผมก็ไปรู้ความสามารถมาคร่าวๆแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอให้เวลามันผ่านไปก่อนให้มันมีความสามารถแบบละเอียดละเอียดมาก่อนแล้วผมจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะครับแบบบางทีอาจจะยังไม่ละเอียดไงบางคนคนนู้นคนนี้คนนั้นอาจจะพูดผิดไงแต่ผมรอให้มันชัดเจนก่อนดีกว่าแล้วผมจะมาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับถ้าใหม่เนี่ยมันก็ค่า multi เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แร่ที่มันค่า multi สูงเนี่ยเราก็ไปหาไอ้แร่กันตัวที่มันอยู่ข้างบนเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะครับในการทำพวกอาวุธอะไรอย่างงี้นะครับแล้วไอ้พวกถ้ำใหม่เนี่ยมันเอาไว้ทำชุดเกราะนะครับอย่างไอ้แร่เนี่ยหายากสุดเนี่ยมันก็แบบมีความสามารถในการแบบพวกเพิ่มเลือดพวกอะไรที่มันเหมาะกับทำชุดเกราะก็ดีกว่าแร่นี้นะแค่ใส่นี่ไปปุ๊บมันก็เพิ่มเลือดแล้วครับก็ง่ายๆก็คือถ้าเกิดทำอาวุธก็ไปที่เดิมนะครับเพราะว่ามันมี multi สูงนะครับไอ้พวกแร่พวกนี้มันมี multi สูงถ้าเกิดว่าเป็นเกราะใหม่ครับข้างล่างก็ไปหาพวกแร่ใหม่นะครับเอาไปทำชุดเกราะนะครับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับใครสุ่มได้อาชีพอะไรก็มาบอกกันด้วยนะครับเจอกันครับ